โห โอ้โห คุณพัชราพร มีวิธีแก้อาการหนาวบ้างไหม มันหนาวใน หนาวนอกก็คือหนาวผิวกายเนาะ ถ้าหนาวในมันหนาวแบบสะบั้นหันแลเลยครับ นั้นลุง เจอหนาวในมาเกือบตายอยู่สามครั้ง ฟังให้ดีครับทางฝั่งลุงนะ หนาวในมันเป็นยังไง มันเย็นเยือกภายในครับท่าน นะ ไม่รู้จะให้มันเกิดความร้อนภายในได้ยังไง จะดื่มน้ำร้อนมันก็คงไม่ไหวไม่ใช่แน่นอน เห็นไหมฮะห่มผ้ามันก็เอาไม่อยู่เพราะมันหนาวในหนาวสั่นสะบั้นหันแหลกเลย อาการหนาวในตรงที่ว่านี่หนาวสะบั้นหันแหลกนะ ลุงเจอในชีวิตอยู่สามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ไปญี่ปุ่น ครั้งที่สองไปเยอรมัน ครั้งที่สามบ้านเราเนี่ยฮะเข้าไปในถ้ำแล้วลงจากถ้ำมา ตกตอนเย็นเพียงแค่เทน้ำราดเท้าที่จะอาบน้ำ ขึ้นเลยครับพี่หนาวไหนโอ้โห เกือบตาย แต่ทั้งหมดก็ผ่านมาแล้วจ้านั่นคือประสบการณ์ตรงคำว่าหนาวในนะครับฟังให้ดีนะฮะคุณ พัชราพรเน้นนะคำว่าหนาวในร่างกายนะครับ ตั้งแต่คลอด ลูก เวลาฝนตกหรือหน้าหนาวจะหนาวแสบเข้าไปในกระดูกแดงกระดูกด่างหนาวแสบในใน แบบ นึกถึงศรีธนญชัยเนาะ แล้วก็มือเย็นตัวสั่นสะท้านไปหมดโอ้โห ใช่ลุงผ่านกระบวนการเพราะลุงจะเข้าใจชัดแจ้งนะครับเอาละ ต้องการ นะต่อไปไม่อยากจะให้หนาวในดังที่ว่านี้นี่ครับ อากาศอย่างเดียวโยม ไม่มีทางอื่น สูดเข้าไปเต็มๆอากาศหายใจเข้าไปเปิดกลั้นนานๆ เพื่ออะไร เพื่อเพิ่มความร้อนภายในให้มันเกิดขึ้น นี่แหละ ลุงบอกว่าพลังงานบริสุทธิ์มันเข้าสู่ร่างกาย นะมันจะทำงานมันเองครับมันเป็นออโตเมติก นะทำไปนะครับสูดอากาศเข้าไปกั้นนานๆก่อนนอน นะสองสามรอบ ก่อนหลับก่อนนอนตื่นเช้ามาลุยอีกตั้งหนึ่ง กลางวันนึกได้ใส่เข้าไปเหมือนกัน สูดเข้าไปทางจมูกแล้วกลั้นนานๆน่าแค่นี้เองครับทำเป็นนิด และจะเป็นการป้องกันไม่ให้หนาวภายในอีกทำเองรู้เองมีแค่นี้ครับท่าน นะจะบอกว่าอากาศคือยาวิเศษ ได้แต่มันต้องผ่านปากลุง <laughs> ให้ปฏิบัติการ จึงเชื่อว่าจะเกิดผลตามที่คุณพัชราพร ต้องการโอเคนะขอให้ประสบความสำเร็จครับท่าน Thank you very big ที่ใช้บริการลุงหงอกและคณะทำงานนะครับจบข่าวนะโอเคครับ